ดิว เซบาสเตียน เปิดห้องนอนน้องไซรัส หรูหราอลังการสมฐานะ เรียกว่าตั้งแต่เป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอย่างดิวอริสราที่ออกมาประกาศว่าท้องลูกคนแรกกับแฟนหนุ่มเซบาสเตียน ลี ออร่าความสวยก็ยิ่งเปล่งประกายมากกว่าเดิม ราศีคุณแม่จับสุดๆ ล่าสุดว่าที่คุณแม่ดิวและคุณพ่อเซบาสเตียนก็เพิ่งมาเปิดเผยภาพห้องนอนของน้องไซรัสให้แฟนๆได้ชมกัน เพิ่มเติมอีกด้วยว่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าห้องที่ทั้งคู่เตรียมไว้รอลูกชายนั้นหรูหราสมฐานะมาก ทั้งข้าวของเครื่องใช้ มีการปักชื่อน้องไซรัสกำกับไว้ด้วย และต้องบอกว่าที่ทำเอาตาลุกวาวที่สุดก็คือห้องน้ำในห้องเด็ก เพราะตกแต่งอย่างหรูหราตั้งแต่พื้นห้อง และของใช้เตรียมไว้รวมไปถึงอ่างล้างตัวเด็กที่ปูด้วยหินอ่อน ลายสวยสบายตา ยิ่งทำให้ของใช้และ ในห้องน้องนั้นดูหรูหราขึ้นไปอีกด้วยนะครับ